ฮะนั่นไง
โตสุดแล้วค่ะไม่เป็นไรได้โต
ผมรองจากเจดนะครับผม เจดเป็นผู้ใหญ่กว่าผม
เอาเลยนะคะ ยังไงบ้างคะถือว่าเป็นการรวมตัวเคยรวมตัวกัน
จริงๆผมไม่รู้เลยฮะว่ามีใครบ้างตั้งแต่วันที่ไปถ่ายก็ถามเขาอ๋อมีใครบ้างก็มี7คนก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนแล้วเพราะว่าเราก็รู้จักโทมัสคนเดียวนะครับผมก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เป็น7คนนะครับผมเป็น Friend of SEA Games ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ได้เป็นเกียรติที่ เราได้ส่งเป็นกระบอกเสียงด้วยให้คนแบบเห็นมากขึ้นด้วยว่าแบบว่าก็จะมี SEA Games แล้วจัดที่ประเทศไทยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของไทยด้วยครับ
ตอนเด็กๆเคยคิดไหมคะพาเวลว่าแบบว่าวันนี้เราจะได้มาเป็น Friend of SEA Games
เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ท่ามกลางคนหล่อ7คนขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็
พาเวลก็พูดถูกเกิน
พูดไปขำไปนะ
พี่ก็รับด้วยนะ
รับหน่อยรับให้รับ
ก็เอาจริงรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็น Friend of SEA Games เพราะว่าเหมือนเป็นเราได้เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่แล้วกันที่ เหมือนจะคอยช่วยส่งกำลังใจให้กับ นักกีฬาทุกท่านแล้วก็แฟนคลับของเราเนี่ยก็จะมาช่วยแบบว่า support นะครับนักกีฬาทุกคนเลย
นี่อะค่ะแล้วปกติคือดูอยู่แล้วป่ะคะ
ดูบ้างครับผมก็ช่วงนี้อินมวยเป็นพิเศษครับ ใช่
เวลาลุ้นเชียร์นี่คืออยากไปเกาะติดขอบสนามของเขาบ้างไหมคะ
อยากครับเพราะว่า feel ที่เราดูในจอทีวีอ่ะมันต่างจากการที่เราไปดูจริงๆมากๆมันก็จะเหมือนเรามีเพื่อนเชียร์ไปด้วยกันเนี่ยครับก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ไปติดขอบสนามไปด้วยกันครับก็จะได้อีก feel หนึ่ง
จะมีโอกาสไหมคะที่จะแบบไปอยู่ข้างเวทีมวย
ก็มีแน่นอนครับ
ครั้งนี้ถ้าคือถ้าใครจะไปเชียร์มวยก็อาจจะเจอ
เจอได้ตามขอบเวทีเลย แถวๆนั้นแหละครับ
มาแล้ว
ครับตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้เป็นครั้งแรกของผม ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน SEA Games 2025 ครับก็รู้สึกว่าแบบตอนที่ ผมได้รู้ข่าวว่าจะมีพี่ๆสุดหล่อทั้ง 6 คนนั้นมาเป็น Friends of SEA Games 2025 ได้ผมก็เลยบอกตอบรับไปว่า yes แน่นอนครับ
ตอบว่าอะไรนะ
yes แน่นอนเลยครับ
เพราะว่าเราก็หล่อเหมือนกัน
ไม่
อ่ะต่อ
ครับก็แบบดีใจมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมแล้วก็ อยากฝากพี่ๆทุกคนแบบเชียร์ กีฬาทุกกีฬาเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบกีฬาอะไรก็ตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพวกเราจะทำหน้าที่ Friends of SEA Games 2025 ให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนตัวเราเชียร์ถ้าแบบต้องเลือกกีฬาสักหนึ่งประเภทอยากเชียร์
ประเภทเดียวเลยเหรอครับ ถ้าเชียร์นะครับตอนนี้ขอเชียร์เป็น โหเลือกไม่ถูกเลยครับเลือกยากเลย
เล่นหลายอย่าง
ไม่ว่าเป็นวอลเลย์บอลหญิงไม่ก็ แบดมินตันครับเดี่ยว
ครั้งนี้จะไปแบบเชียร์ขอบสนาม
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะดีมากๆเลยครับ
ผมนะครับ ผมน่าจะเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับใครเลย ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ได้เหมือนมารับประสบการณ์ใหม่ๆด้วย หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผม ที่มาทำงานกับพี่ๆเขาด้วยแล้วก็
พอมาร่วมงาน
ผมเป็นน้องเด็กแบบ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เรารุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นับเป็นน้องผมนับเป็นน้องสุดแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้หรอกน้อง
ตอนนี้พอพี่เจษไปก็รุ่นเดียวกันหมดแล้ว
ใช่
ใช่ไหมพี่ซี
เจ็ดจามอยู่แล้วจามแล้ว
ก็นั่นแหละครับก็ถือว่ามี ได้มาทำงานแล้วก็ได้มาเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเลยครับแล้วก็เหมือนเราเห็น SEA Games ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็น Friend of SEA Games ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างในชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเป็นสิ่งที่เกินฝันมากๆ
อ่ะใครจะเป็นตัวแทนฝากอยาก
พี่ซีแล้วกันครับ
ฝากสองภาษาเราต้องเลือกสองคน
อ่ะได้หมดเลย
โอเค we're English
โอเคโอเคโอเค
เรา
อ่ะงั้นพี่ซี
โอเคโอเคโอเค
โอเค so you ภาษาไทย
โอเคภาษาไทย ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็ เป็นเกียรติมากที่ได้เป็น Friend of SEA Games นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ กับนักกีฬาที่คุณชอบนะครับผมหรือว่ากีฬาที่คุณเชียร์นะครับผมยังไงก็อย่างที่บอกว่า เสียงของทุกคนเนี่ยมีค่าสำหรับนักกีฬามากครับผมอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติอะเขาต้องแบบว่าฝ่าฟันมาขนาดไหน ผ่านแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดไหนก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกชนชาติเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมสู้ๆครับ
ครับ
อ่ะ
Me first, me first. Okay. We want to invite you guys to cheer us on SEA Games 2025. It is one of the most memorable experiences that you'll ever have in sports. And also, in every single cheer, it really impacts and also have a really, really profound meaning on us athletes. It gave us motivations, and also it is also a reward for your hard work and also your effort. So please cheer us on, and also let's make this year a most memorable year ever.
พูดแล้วหล่อมากเลย พูดทั้งวันได้ไหมอยากนั่งฟัง
สุดยอด
หล่อมากหล่อมากเลย คุณคนหล่อคนต่อไปครับ
I don't think I need to speak anything because you conclude everything, right?
Almost, I guess.
Okay. So basically, just invite everyone to come join us. Support every athlete from every country from Southeast Asia, and they have been training for their goal of their life right now. And I hope everyone come to support and giving their support in this once in a lifetime opportunity. So yeah, hope to see you guys in SEA Games soon. Thank you.
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ insert
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะ
ยังไงครับ
พี่เจสอนไว้เอ้ยอันนี้เปล่า
อันนี้ก่อนนี้ก่อน
อ๋อนี่ก่อน
ให้มันจบที่เวที
ให้กล้องหลังเลยครับขอกล้องหลังตูนก่อนครับ
คืนนี้พี่เล่นมานานแล้วเหรอ ผมไม่ทันวะ
อะไรนะ
ไม่ใช่พาเวล
พี่ก็มาจากคนอื่น
มันนานแค่ไหน
ผมก็ไม่รู้ฮะ
อ๋อ
ครับ ท่านี้แหละฮะ
ต้องหันไปปะจอไลน์ใช่ไหม
แล้วก็ชูสูงชูสูงไว้ถ้าภาพนิ่ง โอเค เปลี่ยนท่ากันเปลี่ยนท่ากันเปลี่ยนท่ากัน
ไปกล้ามไปหลังมาไปหลังมา
พอแล้วพอแล้ว
เอาแล้ว
เอาท่าไหนครับท่าไหนเอาท่าไหนครับ
ท่าไหนเขาบอกพอแล้ว
พอแล้ว
อ๋อยืนนิ่ง
เดี๋ยวเรารอ
ยืนนิ่งๆครับ
ๆเราก็ดีดมาก